มาเพื่อนๆดูไปเก็บส้มหลังบ้านมา หิวข้าวเลย เดี๋ยวจะกินข้าวซะหน่อยนี่ ส้มหลังบ้านเนี่ย ปีนึงก็ได้กินแค่นี้ส้มต้นหนึ่งต้นเล็กๆนี่แต่ถ้าทางน่าจะหวานอยู่หรอกแพทว่าเนาะพอได้กินบ้างนี่เดี๋ยวจะลองผ่าดูแล้วจะกินนี่ เตรียมข้าวไว้แล้ว หิว ขอกินหน่อยละกัน วันนี้จะเปิดมือนะ วันนี้จะกินข้าวด้วยมือนี่ปลาร้าทอด ปลาร้าปลาช่อนทอดทรงเครื่อง มีพริกมีผักเนาะ อืมเป็นตาแซบจะกินข้าวด้วยมือ อยากจะกินข้าวด้วยมือสัก ทีหนึ่งอะอยากกินตอนสมัยเป็นเด็กนี่ เปิดมือนะ กินข้าวด้วยมือมากินข้าวกัน อืม อืม มันจะติดมือมั้ง ข้าวด้วยมือ มันจะติดมืออยู่นะ กินข้าวมาเถอะ เดี๋ยวค่อยไปล้าง อยากกินข้าวกับมืออ่ะ มะเขือ กัดเอา วันนี้จะดูแบบไอ้นี่หน่อยนะ อืม พริก พริกแห้ง พริกนี่ไม่ค่อยเผ็ด อืม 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 เปิดมือไปเลย มันตาแซบเนาะเปิดมือเนี่ยกินข้าวกับมือเนี่ย อืม อืม หิวอยู่ เออ ปลาร้าเป็นตอนๆเลย อืม กินกับพริก พริกสดผักทอด อืม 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 กินเสร็จแล้ว ออกไปรับลูก ลูกเลิกบ่ายโมง ยังไม่บ่ายหรอก ดูทีวีก่อน นอนดูข่าว อืม อืม ปลาช่อนปลาร้าปลาช่อนนี่ทำเองนะหมักเองนะหมักไว้ตั้ง สองปี กว่าจะได้กินเนี่ย ปลาร้าปลาช่อนเนี่ย หมักเอง อืม เคี้ยวปากบวมเลย อืม แซ่บมาก ปลาร้าก็อร่อย อะไรที่ทำเองอร่อยหมดแล้ว <laughs> กินเองนี่เนาะทำเองอร่อยเองกินเอง ฮะ อืม อืม อร่อยมาก กินข้าวกับมือมันอร่อยอย่างเงี้ย ยิ่งข้าวกับมือกับปลาร้านะยิ่งอร่อย อืม อืม ข้าวติดปาก อืม อืมอร่อยมากมีปลาร้าก็ไม่อดตายแล้ว เนาะ อืม อร่อย แช่ถั่วเขียวไว้ จะหมักถั่วงอกกินอยู่ จะทำถั่วงอกกิน มันยังไม่แตกดี ก็เลยยังไม่ทำเดี๋ยวแช่อีกหน่อยก่อน แล้วค่อยหมัก กินกับพริก พริกเขียว อืม อืม หมดแล้ว อืม ปลาร้า อืม ก้างมัน กินไปงี้ อืม อืม เปื้อน เปื้อนเดี๋ยวค่อยไปล้างเอา ง่ายๆนี่ไงซิงค์อยู่ตรงนี้กินเสร็จแล้วก็ล้างมือ แรกเลยไป จะไปกินฮอทดอกกับ KEVIN อ่ะ โอ้ยบ่มักวะ เลี่ยน มันปลาร้านี่วะ พริกอ่ะ พริกมีเหลือเม็ดนึง หมด อร่อยเวอร์ ไม่ต้องให้ไม่ต้องฮอทดงฮอทดอก อะไรหรอกปลาร้าเนี่ยอร่อยสุดแล้ว เจอปลาร้าไปตอนหนึ่งก็ อยู่ได้ครึ่งวัน อืม อร่อย อืม อร่อย หมดเลย มะเขือเหลือลูก หมด ไม่หมดแล้ว กินเสร็จแล้วเราก็ล้างมือ กินน้ำกินท่า ไปนอนดูข่าวหน่อยก่อนก่อนจะไปรับลูก อืม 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 เดี๋ยวปอกส้มกินว่ามันหวานเปล่า มา มาดอกลองส้มดูว่ามันจะหวานไหมเอาลูกไหนดีอะเอาลูกที่มัน ดูท่าจะหวานนะลูกนี้ไหม ขานี้ ดู เหมือนจะหวานไหมอะ ปอกไงต่อล่ะ เออปอกส้ม ฉ่ำมากเลยนะโอ้ยน้ำหยดติ๋งๆเลย ปอกก่อน ชิมก่อนนะ อืม เอาให้มันลืมต้นก่อน หวานอยู่ เราต้องไว้สักสองสามคืนให้มันลืมต้นอ่ะ ให้มันฉ่ำเลยอ่ะ หวานหวาน กินได้เนี่ย เนื้อฉ่ำมากเลยน้ำหยดเลยอ่ะ น้ำเยอะมาก เห็นไหม โอเคไปแล้ว อิ่มแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า เจอกันที่ Costco ไปกินไส้กรอก เดี๋ยวถ่าย KEVIN กินไส้กรอก โอเคแล้ว บ๊ายบายจ้าเพื่อนๆ